1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โง่จริงๆเลยมีไหมมีเพื่อน
กูแพ้มันนะเธอ
ก็มึงมันโง่อย่างที่มันพูด มึงดูกู
จัดการมันยังไม่ได้นับ
ลองตีว่าดังไหม
จัดการมันนะท่านราชครู
เราจะครูพ่อมึงสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10
1 2 3
5เดี๋ยว เฮ้ย
อะไร
เอาช้าช้าๆนะ
ช้า
เอาช้า
ได้เลย1
2
3
4
5 6 7 8 9 10นี่ไงก็10อยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยว กูขอขึ้นมั่ง
ได้เลยเพื่อน
กูขึ้นก่อน
มึงขึ้นมาเดี๋ยวกูตาม
1
3 4 5 6 7 8 9
9
เฮ้ยมัน9อ่ะ
ไม่ติดแล้วนะเดี๋ยว ขอช้าอีกนิดนึง
กูว่าช้าแล้วมึงเอาไหวเปล่า
1
3
แหมนึกว่ากูไม่รู้นะ
ทำไม
เนี่ยเพราะเนี่ยกู1มึงบอก3มึง3ไม่ได้มึงต้อง2
ทำไมกูต้อง2
เอ้าถ้ามึงลอง2มึงก็ต้องลอง10ไง
นี่ไง10 10นี่ไง10
มึงก็งอกเขาไม่พูดหรอก
ฟันหักไปแล้ว
นี่นะเพชร ฟันมึงไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีสิ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้เนี่ย
ชื่อน้ำเพชรน้ำเพชรเหรอ
เพชร
ผมไม่มีฟันหน้าเหมือนน้ำพริกอ่องเลย
ปากดีนะคุณสอนราม
เลิกเลยเลิกเลย
สอนนะ
พูดไม่ชัด
โถ่เอ้ย เสด็จพี่ กระหม่อมฉันเห็นแล้วก็เหนื่อยใจเหลือเกินเนี่ย
นะมันเหนื่อยใจเรื่องอะไรอ่ะ
ตาตรงทาตาเชิดขึ้นไปไหนหมดแล้วน่ะ
อ่ะทำไมล่ะมันเป็นจริตการการแต่งหน้าของฉัน
ตั้งใจหรือรีบแต่งเนี่ยตาออกมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะเขาเรียกว่าตาเหี่ยว
ตาเหี่ยว
ตาเหี่ยวนี่หางตามีเนี่ย
นี่อย่าเป็นเหี่ยวเป็นอีแรงพอ
เฮ้ย พูดจาทั้งเปรียบเทียบกระแทกแดกดัน
นี่เขาทาตาเหมือนเอ
เออะไร
เอชยา
เอธงชัยไหมทอง
มึงอย่างนี้นะมึงรู้ไหม บอกเข้าไป ฉันชื่ออะไรบอกเข้าไป
ลุงจ่อย
จ่อยไหนต้องไม่ใช่
ใครอ่ะ
หน้าหวานขนาดนี้สุเทพสีใส
เสด็จพี่กระหม่อมแค่จะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
ฮะไม่เอา
เพราะว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นของหน้าสื่อก่อนจะเสด็จพ่อ
ไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ไงเนี่ยพี่ค่ะรับดาบไปเลย
อย่าส่งดาบมันนะดาบมันแหลมฉันกลัว
บอกว่าให้รับดาบ
ไม่เอา
รับดาบไป
ไม่เอา
เอาไป จะมากลัวเลยเหรอไม้เอาเนี่ย
อีเวนยัดไม่ได้เต็มปาก
แหมแค่นี้ไม่ได้เอาเนี่ย
เว้ย มันมีกลิ่นน่ะ
ปากมัน
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้
ไม่มอง
เสด็จพี่จะยอมซ้อมไหม
มึงอยู่ด้วยกันมึงยังรังเกียจกันเอง
จะไปซ้อมอะไรจะไม่ซ้อมหรอก
จะยอมซ้อมไหม
ไม่เอาไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
ไม่ได้
แล้วจะปรำให้หนักใจ
ไม่ได้ไม่ ได้ ไม่ได้มันได้กันเองเลยยังดูไม่ดีเป็นพี่น้องกันอะไรกัน
เฮ้ย
โอ้โหเซ็กซี่
เบลไว้200หันมาทางกูที
ไอ้เบล
อะไร
ไอ้เบลอยากกูขอร้อง
แองจี้
ทำไม มึงเป็นอะไร
มึงดูที่เหมือนคนผูกตาย
แล้วมันเป็นจีสติงนะ
ไอ้แฟนคลับบอกอยากเห็น
โอ้ นี่ถ้าเงินไม่บังนี่ช็อกกันหมดเลย
ถึงขั้นทะลักเลยเนาะ
โอ้ยหมามึงใหญ่แต่ตัว
ไอ้ไปโอ้โหไอ้เบลรัดเจ็บมากเลย มึงบ้ามึงบ้าเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
มึงยังไงมึงใส่จีติงวะ หมายแล้วใส่ไม่เป็นก็อยากใส่
ทำไมอ่ะ
เอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้า มันก็เกี่ยวอะดิ
ก็ข้างหน้ามันปิดของกูไม่มิด กูก็เลยเอาข้างหลังมาฟันดึงมันขึ้น
อีทุเรศดูหลังประบาจัดการเลย
ใช้ชีวิตให้ยากเย็น
ไปเลยไป
ยอมซ้อมไหม
ไม่ยอมไง
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
เอ้า
แล้วจะปรำให้หนักใจ
อย่า
ลากเข้าป่าดึงขาไว้
จะเป็นพี่เธอนะเนี่ย
อีถั่วดำ
เดี๋ยว
เอาแล้ว
เดี๋ยว
ของเพลงเจ้าข้า เล่นงานของใจ
ยอมซ้อมไหม
มึงจะโวยวายทำไม อาศัยดูอยู่เรื่องเดียว
มาเลยมาซ้อมกันในตัวเราเสียพี่